สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมลุงฟอร์ดครับวันนี้เราอยู่กันที่เดิมครับฟอร์ดรุ่งเจริญพัฒน์สาขาเทพารักษ์สำนักงานใหญ่แห่งนี้นะครับผมวันนี้ลุงจะมารีวิว ไม่เอาหล่อแล้ว นี่ดีกว่า ไง แปลกพลิกโผเลยพลิกโผเลย ขอแนะนำก่อนเลยครับผมวันนี้ลุงจะมารีวิวเจ้าตัวเตี้ยครับรุ่น XL ราคา หกแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะครับผมแต่ เราจะขายในราคาเท่านี้ เราจะแต่งเป็นตัวยกสูงให้เนื่องจากว่าต้องบอกว่าตอนนี้ ใน เขาเรียกว่าสต็อกของ Ford เองลูกค้า จะรู้ว่าเจ้าตัว XL Plus Sport นะครับ มันไม่มีแล้วนะครับผมหรือว่าหายากหาได้ก็หายากมากๆนะครับผมแต่วันนี้ที่ Ford รุ่งเจริญพลัสสาขาเทพารักษ์ของเราที่นี่ เรามีเจ้า XL ตัวเตี้ยราคา หกแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะครับผมเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับผม สามร้อยแปดสิบห้า แรงบิด มีอยู่ เราจะขายในราคานี้แต่เราจะแต่งให้ลูกค้าเทียบเท่ากับเจ้าตัว XL Plus Sport ต้องบอกว่าแทนกันได้เลยดีกว่าแต่งยกสูงให้แต่ขายในราคาตัวเตี้ย บอกงี้เลย อันดับแรกครับเดี๋ยวลุงขอแนะนำก่อนว่าเจ้าตัว XL ตัวเตี้ยตัวนี้นะครับผมจะต่างจากเจ้าตัว XL Plus Sport ยังไงบ้างหนึ่งครับ ชุดแต่งที่เป็นรมดำนะครับผมรอบคันเจ้าตัว XL Plus Sport ที่มีนะครับสองล้อแม็ก แม็กของเจ้าตัว XL Plus Sport จะเป็นแม็กรมดำนะครับผมแล้วก็เจ้าตัว XL ตัวเตี้ยแม็กจะเป็นล้อกระทะแต่ตัวที่เราเห็นอยู่นี้เราแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็อย่างที่สามอันนี้คือจุดที่แตกต่างกันจากโรงงานเลยนะครับก็คือบันไดข้าง รุ่น XL Plus Sport จะมีบันไดข้างเจ้าตัวนี้ไม่มีนะครับผมแล้วก็อย่างที่สี่ครับผมก็คืออ่าที่ปีนกระบะท้าย XL Plus Sport จะมีแต่เจ้าตัวนี้ไม่มีลุงจะแต่งให้ XL ตัวเตี้ยมีทุกอย่างเหมือน XL Plus Sport แต่ขายในราคา หกแสนสามหมื่นสองพัน บาทครับผม แต่ตัวที่เห็นอยู่นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวที่แต่งเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้อยาก แต่งแบบนี้เลยอาลุงพี่อยากได้แบบนี้มาพร้อมแม็กด้วย เปลี่ยนโช้คนะครับผมเป็นโช้คของเจ้าตัว Profender ยกหน้าสามหลังสองความสูงเทียบเท่ากับเจ้าตัว XL Plus Sport อยากได้แบบนี้ก็แจ้งมาว่าเราเอาแบบนี้นะครับต้องใช้เงินออกเท่าไหร่นะครับผมบอกมาได้เลยนะครับแต่ในราคาที่ลุงแจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปคือ หกแสนสามหมื่นสองพัน บาทได้สเปค XL Plus Sport ไม่ต้องเพิ่มเงินอ่ะพูดตรงๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่ารอบคันคันนี้มีอะไรบ้าง เป็นไงบ้างครับ สำหรับเจ้าตัว XL ตัวเตี้ยตัวนี้ที่ลุงเสนอไป อย่าลืมนะครับผม ท้ายคลิปนี้ขอเน้นย้ำไว้อย่างหนึ่งคือ ผมจะแต่งตัวเตี้ยให้เป็น XL Plus Sport ตัวยกสูง แต่ขายในราคาตัวเตี้ย ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองไว้อยู่ หรือใครก็ตามที่กำลัง ผิดหวังมาจากเจ้าตัว XL Plus Sport เนื่องจากว่าไม่มีรถส่งมอบ กลับมาคุยเงื่อนไขกับลุงได้ เดี๋ยวลุงจะทำเจ้าตัวนี้สเปคเทียบเท่าแต่ขายในราคา หกแสนสามหมื่นสองพัน บาท ให้ลูกค้าเองนะครับผมสนใจทักแชทหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม แปด ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หรือลูกค้าท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆโชว์รูมผมนะครับโชว์รูมผมจะอยู่ที่ สมุทรปราการนะครับผมฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสสาขาเทพรักษ์สำนักงานใหญ่กมที่ หกจุดห้า Walk in เข้ามาถามหาที่ปรึกษาการขายใครก็ได้หรือว่ามาถามหาลุงโดยตรงก็ได้นะครับผมเดี๋ยวทางเราให้คำปรึกษาเองถ้ายังไงลูกค้าสนใจนะครับผมเงื่อนไขที่ลุงบอกหรือว่าสนใจเจ้าตัวนี้หรือมองหารุ่นนี้อยู่อย่าลืมครับเดินเข้ามาแจ้งเรานะครับผมยังไงก็วันนี้ลุงขอฝากคลิปนี้กดไลค์กดตามนะครับผมแล้วก็มีอะไรดีเดี๋ยวลุงเอามาอัปเดตให้ตลอดวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ